สั้นๆกระทัดรัดได้ใจความครับน่าสนใจมากครับทำไมครับการที่เราใส่น้ำลงไปใกล้ๆไม้จิ้มฟันมันทำให้ไม้จิ้มฟันมันอ้าออกเหรอแล้วมันปฏิกิริยาอะไรยังไงไม่รู้ครับอันนี้ต้องมาลองพิสูจน์กันดูนะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่ไม้จิ้มฟันกับน้ำหยดๆแค่นี้ไปเราไปลองทำกันดูเลยครับขั้นแรกครับเราก็เตรียมไม้จิ้มฟันกับน้ำมา1แก้วแค่นั้นครับอุ้ยคอแห้งพอดีเลย สดชื่น นี่นะครับไม้จิ้มฟันเอาเกิน6อันโอเคไม้จิ้มฟัน5อันนี้นะครับเราเตรียมตัวไม้จิ้มฟันนี้ก่อนเลยเนาะเราก็มาหักครึ่งหักครึ่งได้ไหมเนี่ยหักครึ่งแต่อย่าให้ขาดไปเลยนะแค่แบบให้มันแบบนิดนึงอึ๊บอย่างนี้ ประมาณนี้นะเอาไว้5อัน3 4เอ้ยโอ้โหอันนี้น่าจะผิดพลาดแล้วอันนี้น่าผิดพลาดเอาใหม่เอาใหม่ โอเค5อันนี้นะครับเราก็มาเรียงให้มันเป็นรูปดาวครับก็คือวางให้ปลายมันไม่ชนกันอะไรพวกง่ายๆเนาะ อ้าวเนี่ยมันชนกันซะแล้วอ่ะต้องวางยังไงครับคือต้องขุบเข้าไปเพิ่มอีกเหรอเดี๋ยว ประมาณนี้น่าจะได้นะครับนี่ดูกันนะชัดนะครับนี่มันยังไม่ติดอยู่นะครับเราจะหยดน้ำลงไปครับมาดูกันครับว่าหยดน้ำลงไปแล้วจะเป็นยังไงครับหยดไปตรงกลาง ปึ๊บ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 วิ่งแล้วอะไรโดนน้ำก่อนวิ่งก่อนครับปั๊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 บอ้าว วิ่งอยู่เส้นล่างเส้นเดียวทำไมอันอื่นไม่วิ่งครับเฮ้ยวิ่งสิหยดน้ำให้แล้ว เฮ้ยวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วนี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วอ๋อมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นมันค่อยๆครับเริ่มจะประสานกันเป็นรูปดาวแล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะชนแล้ว ไปสิโอ้โห ลุ้นเหนื่อยเนี่ย เอาได้ครับ1 2 3นี่ครับ4ครับเหลือสุดท้ายใกล้แล้วมาแล้วมาแล้วและ yes ออกมาเป็นรูปดาวสวยสีสันสดใสครับโอ้โห งั้นก็แปลว่ามันทำได้จริงๆครับ เย้ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงครับทำไมน้ำใส่ลงไปในไม้จิ้มฟันแล้วมันถึงอ้าขึ้นแล้วถ้าเกิดมันไม่ชนกันล่ะทำเป็นไม้อันเดียวๆเนี่ยมันจะอ้าขนาดไหนครับมันจะอ้าถึงกลับไปตรงเลยหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้คลิปวิดีโอที่ทำเป็นรูปดาวเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยดูแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม้จิ้มฟันอันเดียวเปล่าๆอย่างนี้ล่ะเคยดูกันหรือเปล่า เรามาดูกันครับเดี๋ยวผมจะหักครึ่งเหมือนเดิมเป๊ะเลยแล้วลองใส่น้ำดูครับว่ามันจะสามารถอ้าวนกลับไปได้สุดแค่ไหนครับเท่ากันกับดาวหรือว่าอาจจะกลับมาตรงแบบนี้ได้เลยมาทดสอบมาทดลองดูกันครับเดี๋ยวมันจะหักครึ่งก่อนนะครับ ให้เหมือนเมื่อกี้เลย ลงไปเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะนี่จริงๆนะเราไม่ต้องใส่น้ำมันก็ค่อยอ้าออกเองแล้วนะเหมือนมันยังไม่ได้หักสุดไงแต่ตรงนี้เพื่อความชัดเจนครับเรามาลองดูครับใส่น้ำลงไปดู จึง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  นี่ครับพอใส่แล้วปุ๊บมันก็ค่อยเริ่มอ้าขึ้นเลยครับเราลองดูนะครับว่ามันจะอ้าไปสุดที่ตรงไหนครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมลองสังเกตดูนะครับมันจะต้องมีน้ำวิ่งลงมาที่ด้านใต้ของไม้จิ้มฟันตรงนี้ก่อนครับมันถึงจะเริ่มขยับครับถ้าตอนแรกสุดที่น้ำมันยังไม่วิ่งลงมาถึงข้างใต้มันยังไม่ขยับครับมันจะยังนิ่งก่อนพอมีน้ำไหลมามันถึงจะขยับไปตามน้ำครับลองดูนะครับว่ามันจะกลับถึงขนาดไหนครับ คือในตอนเนี้ยมันก็วิ่งครับวิ่งไปเรื่อยๆนะแต่ในเวลาที่ช้ามากวิ่งแบบขยับแบบกระจี๊ดกระจี๊ดกระจี๊ดครับแต่ไปเรื่อยๆครับเราลองดูกันนะครับ ตรงนี้ผ่านไปประมาณ1 นาทีแล้วครับมันน่าจะสุดแค่นี้แหละมันไม่ได้ไปไหนเลยครับซึ่งตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมาลองดูที่รูปดาวครับแล้วย้อนกลับไปดูที่รูปดาวของเราครับดูครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับน้ำที่อยู่ที่พื้นครับเป็นรูปดาวตามไม้จิ้มฟันเราเลยครับจริงๆนะนี่มุมนี้นะเห็นไหมครับนี่ น้ำอยู่เฉพาะข้างในแล้วก็ขอบรอบๆเป็นรูปดาวตามนี้เลยครับคล้ายๆว่ามันมีแรงยึดเหนี่ยวกันนะครับระหว่างตัวไม้จิ้มฟันกับน้ำอะไรอย่างนี้ครับจับกันไม่อยู่อ่ะเป็นรูปตามนั้นเลยครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมน้ำเป็นแค่รูปตัว V ครับมันเลยอยู่แค่นี้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดผมเติมน้ำเพิ่มไปครับที่ตัว V ตัวนี้มันน่าจะไปได้อีกไหมน่าสนใจครับต้องลองดูกันนะครับในเมื่อตัวไม้จิ้มฟันไปตามรูปน้ำเราลองวาดรูปให้เขาไปแล้วกันนะครับ หูเฮ้ยตรงนี้น่าแปลกนะครับผมหยดน้ำที่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่จังหวะที่หยดปุ๊บน้ำมันวิ่งไปฝั่งนู้นทันทีเลยตรงนี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับผมลองเปลี่ยนเป็นหยดฝั่งนี้บ้าง เนี่ยคือน้ำมันไปทั่วเลยอะพอใส่ทีนี้น้ำแบบไปทั่วทั้งอันเลยนะครับ ตรงนี้คือน้ำแบบเยอะละทั้งสองข้างเลย ดูทรงแล้วมันจะไปตามน้ำหมดแน่เลยครับลองแบบสร้างที่ให้มันเป็นอาณาเขตเลยอะเป็นเหมือนเกาะเงี้ยดูดิมันจะขยับอยู่ในเกาะไหม เอาเลย ตอนนี้เหมือนเป็นฟอสซิลแล้วครับ <laughs> ขยับไหม ไม่ขยับครับผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วแน่ๆเลยครับแบบจบแค่เนี้ยได้แค่เนี้ยไม่ไปไหนต่อแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่ผมลองเอาชิ้นใหม่ใส่ลงไปใหม่นะคือทำเป็นแอ่งน้ำไว้อย่างนี้ก่อนแล้วนะแล้วเราลองเอาอันใหม่อึ๊บอ่ะ หักใส่ลงไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ตอนเริ่มต้นใส่แบบนี้เลยนะดูนะครับ ปึ๊บ ค่อยอ้าออกครับ ดูจากอันนี้ก็ได้นะครับเทียบจากองศานะครับถ้าแบบนี่ขนาดพอดีนะครับเกือบจะ90องศานะครับออกมาแต่ยังไม่ถึง90นะน่าจะประมาณ80 85องศาอะไรประมาณเนี้ยเกือบ90องศาแล้วลองดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับเหมือนกันหรือเปล่านะใกล้เคียงครับผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนคล้ายๆรูปดาวอ่ะพอมองดูจริงก็อยู่ที่ใกล้ๆ90องศานะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้พออาสุดปุ๊บมันเป็นประมาณ90องศาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อ่ะประมาณนี้น่าจะได้นะครับมาเราหยิบมาดูกันนะครับว่าเป็นไงครับนี่ดูครับพอมาวางปุ๊บนี่ใกล้เคียงกันเลยเห็นนะ เดี๋ยวผมลองแกะรูปดาวนี้ออกมาดูแล้วกันนะอ่ะผมจะแกะรูปดาวมาลองเรียงดูนะว่ามันทุกอันจะเป็นรูปแบบ90องศาเลยหรือเปล่า นี่ โอ้อันนี้มันเกินครับไอ้รูปดาวนี้เกิน90องศานะครับเอาเลยเกิน90องศาหมดเลยอ้าวตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะนี่ครับพอทำเป็นรูปดาวนี่นะครับทั้ง5อันเห็นไหมทุกอันมันจะเกิน90องศาเลยนะครับเทียบกันให้เห็นก็ได้นะครับนี่ฝั่งซ้ายนี่ที่เป็นรูปดาวครับมันจะเกิน90องศาไปเห็นไหมครับส่วนฝั่งขวาที่เราลองทำไม้เดี่ยวๆครับมันอยู่ที่ประมาณ90เลย แปลกครับงงอะไรยังไงครับเนี่ย ว้าวพิศวงไปอีกนะเนี่ยโอ้โห แต่ก็เนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องของไม้จิ้มฟันกับน้ำเปล่าครับเมื่อไม้จิ้มฟันที่หักมาสัมผัสกับน้ำเปล่ามันก็จะมีปฏิกิริยากันเล็กน้อยทำให้ไม้จิ้มฟันที่หักมันอ้าออกได้อยู่ที่ประมาณ90องศาขึ้นไปครับถ้าวางเดี่ยวๆก็ประมาณ90เลยถ้าทำเป็นรูปดาวก็แบบเกิน90ไปอย่างนี้ครับว้าวเจ๋งสุดยอดครับมหัศจรรย์พันลึกจริงๆครับเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมทำเป็นประจำนะครับก็คือต่อยอดไปสักนิดนึงจากวิดีโอที่เราดูจาก Tiktok มานะครับแต่ถ้านับเฉพาะวิดีโอจาก Tiktok นะครับเมื่อเราเอาไม้จิ้มฟันที่หักมาเรียงกันเป็นรูปดาวแล้วหยดน้ำลงไปมันจะอ้าออกจนปลายชนกันนั้นเป็นความจริงครับทำได้จริงๆครับภาพที่ออกมามันดู Amazing มากเลยนะครับยังไงเพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูได้นะครับไม่ยากครับแค่ไม้จิ้มฟันกับน้ำเปล่าเองหาได้ง่ายๆครับอุปกรณ์เป็นอะไรเล่นสนุกๆด้วยเป็นสอนวิทยาศาสตร์ให้กับลูกหลานได้อีกโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ นะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเจออะไรที่อยากบอกมาพิสูจน์แบบนี้คอมเมนต์มาบอกครับเดี๋ยวผมจะไปหามาพิสูจน์จัดให้ดูเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับจำไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้นะครับไปนะครับสวัสดีครับ ไม้จิ้มฟันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่โหจะมาเก็บลิขสิทธิ์ผมไหมเนี่ย